ทุกคนครับ ตอนนี้ Saramonic Shop เปิดทำการแล้วอีกหนึ่งสาขาที่ The Mall บางกะปิชั้น1 เดินไปทางริมที่จอดรถก็เจอแล้วหาไม่ยาก ซึ่ง Saramonic Shop ก็เป็นศูนย์รวมไวเลสทุกรูปแบบทุกประเภทจริงๆ เลือกทดสอบลองใช้ได้เต็มที่
ตอนนี้ใช้ Bring Me ตัวใหม่ เป็นแบบต่อ Type C เข้าไปเลย
และสามารถปรึกษาปัญหาการใช้งานของสินค้ากับพนักงานได้เลย นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่เหล่า Content Creator จำเป็นต้องใช้เยอะอยู่ อย่างเช่น PGYTech Zhiyun NiceFoto Haida Rolux DZOFilm Atomos หรือ SmallRig จริงๆ แล้ว Saramonic Shop ที่ The Mall บางกะปิ ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางในย่านบางกะปิ ลาดพร้าว รามคำแหง เมื่อสินค้ามีปัญหาก็สามารถนำสินค้ามา drop ส่งเคลมกันได้ จะซื้อสินค้าที่นี่หรือดีลเลอร์ร้านค้าต่างๆใน The Mall บางกะปิ ก็จัดไปตามสะดวกครับ